นะเป็น TD 18นะฮะธีรศิลป์แดงดา โอ้โหยิงไกลครับนี่ super save นะของวุฒิครับ โอ้โห เจดนี้รอเชียร์ใช่ไหม แล้วจ่ายตรงกลางไม่ดีครับสีบอกตัดได้ครับไหลขึ้นมาที่แอดมาดริดครับแอดมาดริดยังไงครับ โอ้ยังได้ครับ เป็นบอลของสีหมอกนะ เป็นลูกเตะมุมนะ เปิดมาเสาสองครับโอ้ยิงไม่โดนครับยังเกี่ยวได้ครับแล้วเสียจังหวะไปนะ เสียทุ่มให้กับท่าพระครับ ทุ่มสั้นครับมาที่เจ้าโอครับ มาที่เข้มครับ ก่อนครับแม่ข้ามหล่อมาสวยครับก่อนขึ้นด้านซ้ายครับเอก ไปต่อเกมครับของท่าพระครับ มาที่ออฟครับ เข้ม 1-2 มาที่ก่อนครับจับพลิกครับแม่โดนประกบอยู่2ครับ เข้มครับหลุดมาด้านขวาเปิดมาจะให้ไหมไม่แม่ลึกเกินไปครับ ส่งหน้าของเสียไม้นะลงมาเป็นศูนย์หน้าครับ เปิดมาตรงกลางเงี้ยตัดได้ครับก่อน โอ้จะม้วนหลบครับ ยังได้ลูกทุ่มอยู่นะ ตรงกลางครับเข้ม มองตั้งป้อมซัดไกลลูกนี้มา ติดกองหลังครับเคลียร์มาแล้ว โดนไปโดน แขนของไม้ครับได้ลูกแฮนด์บอลครับของสีหมอกนะ เหลืองสั้นครับ โอ้โหนี่สีหมอกครับต้อง การต่อบอลเท้าสู่เท้าครับทำได้ดีนะ รวมถึงจังหวะจบด้วยครับสกอร์นำ 3-1 ครับไหลด้านขวาครับแต่ยาวเกินไปนะ ด้านขวาครับทางด้านของเจ้าเข้มครับแตะหลบมาหนึ่งครับเปิดเข้าตรงกลางครับก่อน แล้วโดนทางสีบอกตัดได้ครับยิงไกลมาแล้วก็ติดบอลครับ มาที่เจ้าโอครับ โอมาที่เข้มครับเข้ม เปิดเข้าตรงกลางครับไม่ แทงทางซ้ายครับโอ้แม่โดนสะกิดครับจิ้มมาแล้วจะสวนกลับเร็วครับหลุดมาแล้วแล้วเปิดเจ้าชมแบบพุดดี้มาแล้วปั๊มบอลลูกนี้ครับข้ามคานครับ นี่นะไม่เสียอาจารย์เจตนะฮะ โอ้นี่ปั้นเจตใช่ไหม ถึงต่อครับท่าพระครับ แล้วสั้นไปครับจะสวนแล้วฮะธีรศิลป์แดงดาครับไม่ผ่านครับ เจ้าออฟครับ แล้วสีหมอกครับปัดขึ้นมาครับจะสวนเร็วครับวางบอลยาวเข้ามายังไม่ผ่านครับ โอ้โห ยังเหนียวหนึบนะฮะกองหลังของท่าพระครับเข้ม เอกหยอดเข้ามาไหมครับเก็บบอลลงสวยครับ พอมาแล้วมันยิงไม่ได้ครับ โอ้นี่เจาะไม่เข้าครับ เข้มครับเปิดมาครับออกเป็นดันสูงขึ้นมาแล้วนะสลับกับเข้มครับทะลุช่องมาแล้วโดนบังครับ โอ้นี่ทำตัวเป็นคนอินเดียนะฮะบังครับ ด้านขวามีเติมครับด้านขวานะฮะแล้วยิงมาลูกนี้ อาจารย์วุฒิครับโอ้โห นับไม่มีกระชอกครับ พระบุกต่อครับ ออกหลุดขึ้นมาครับไหลมาไหม เรายังได้ลูกทุ่มอยู่นะ ลูกนี้ต้องระวังนิดนึงครับ พยายามจะลุยมาของท่าพระครับเพื่อจะทวงประตูไล่ตีตื้นให้ได้ครับ โอ้เปิดลูกนี้ หลุดออกหลังไปเลยนะ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของสีหมอกเลย เกมส่วนใหญ่ก็สู้กันตรงกลางสนามนี่นะฮะ สู้กันในแผงมิดฟิลด์ครับ ในทุ่มครับของท่าพระครับทุ่มมาที่เอกครับ เจ้าออฟครับ แตะไม่ผ่านครับหลุดขึ้นมา เรายังได้ครับแล้วยิงด้วยขวาตรงนี้มาซุปเปอร์เซนจะซัดอีกทีไม่ได้ครับติดกองหลังครับโอ้โห นี่อาจารย์วุฒิครับ เซฟครับไม่ให้เสียประตูนะ ได้เป็นเพียงแค่ลูกเตะมุมเท่านั้นเนี่ยของสีหมอกนะฮะแล้วจะเปลี่ยนตัวครับส่งศูนย์หน้าตัวเก่งลงมาทางด้านของดารินเบนซ์นะฮะ เปิดมามงทิ้งขึ้นมาครับออฟแถวสองครับเป็นบอลของสีหมอกครับ ตัดลุยมาปั๊มบอลกันอยู่ ต้องคืนครับถึงผู้รักษาประตูเลยนะฮะของสีหมอกครับ โอ้พยายามจะตัดครับแม่ลูกนี้ครับออกไปก่อนแล้วนะฮะ ส่วนมาตรงกลางครับ ออกไปก่อนครับ โอ้โห เป็นลูกฟาวครับมีเสียงนกหวีดดังขึ้นมาแล้ว เล่นให้ ตรงจุดนะณจุดเกิดเหตุครับบอลอยู่ในแดนครับเล่นเร็วได้เลยนะ จอดมาเสาสองครับ วงทิ้งออกไปนะด้านของออฟครับ เจ้ารถถังนะ โอ้ ขึ้นโหม่งลูกนี้โดนบังนิดนึงครับ ยังได้ครับก่อน มาที่เอกครับ เอกล็อกลงมาครับเอกตัดเข้าตรงกลางครับแม่จะแหวกนะฮะโดนซ้อนครับแต่กระตุกกันขึ้นมาครับเก็บลงสวยนะของออฟครับ ออฟเปิดมาครับใหม่ ไหลนะตั้งป้อมแล้วสั้นลูกนี้มาซุปเปอร์เซฟครับก่อนยังได้ครับโอ้แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ เป็นทางด้านของเจ้าโอครับ ซัดตีตื้นครับเป็น2-3ครับให้ท่าพระครับ สกอร์ตอนนี้ครับ ความห่างเหลือแค่ลูกเดียวครับ อยู่ในการครอบครองบอลครับของสีหมอกครับเปิดมาตรงกลางครับเบน ด้านขวามีเติมครับเบนแหวกไปเองแล้วโดนเกี่ยวลูกนี้ฟาวครับ โอ้โห นี่ โอ้เป็นทางด้านของ เจ้าแชมป์ครับ ผู้ตัดสินต้องเตือนนะครับ เป็นลูกฟรีคิกครับของสีหมอกนะฮะ โอ้ยิงติดกำแพงครับ เคลียร์ยังไม่พ้นแล้วแม่ยิงไม่เต็มเท้าครับโอ้เบนยังได้ครับตะลุยมาแล้วโดนปั๊มบอลลูกนี้ครับ ไหลขึ้นมาไม่แม่จะยิงตามน้ำครับเบาไปครับ ผ่านครึ่งทางในครึ่งหลังแล้วครับเหลืออยู่10 นาทีครับ ส่วนคู่ต่อไปครับนะฮะเตรียมตัวได้เลยครับ Invisible นะจะเจอทางด้านของสุนีกล่องปลาครับ มันแน่นอนครับในศึกซีซั่น3ครับ ถือว่าเป็นคู่ที่ น่าจับตามองครับกับการลุ้นแชมป์ของ Invisible นะฮะ ก่อนหน้านี้ครับ The Wolf ครับ เอาชนะทางด้านของ Dream Team มาได้ครับตอนนี้ The Wolf ก็มีอยู่27คะแนนครับ นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะฮะ แข่งมากกว่า1นัดครับ โจทย์ของ Invisible นะฮะวันนี้ครับคือต้องชนะเท่านั้นครับ ถ้า Invisible นะฮะถ้าชนะวันนี้ครับก็จะคว้าแชมป์เลยครับ ถ้าเกิด เสมอหรือแพ้ขึ้นมาครับเป็นทางด้านของเดอะบูฟครับจะคว้าแชมป์รายการนี้ไปครับ คู่ต่อไปครับน่าติดตามเลยทีเดียวครับ Invisible นะครับกับสุนีกล่องปลาครับ ส่วนนักเตะที่มาถึงก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายเตรียมตัวได้เลยครับ คู่นี้เหลืออยู่8 นาทีเศษครับ สกอร์นี้เป็นสีหมอกครับนำอยู่ 3-2 ครับแล้วยิงไกลครับเอกไม่ตรงกรอบครับ ตั้งเตะครับ ไปไม่ได้ต้องคืนนะฮะเปิดฉลับครับมาจะเป็นลูกแฮนด์บอลครับ ฟรีคิกครับของสีหมอครับ หมุนมาอีกทีเข้ม สกัดโด่งขึ้นมาครับไม่ดีดมา โอ้แล้วแต่ยาวไปครับ สกัดทิ้งออกไปนะโดนบีบเข้ามาครับ เป็นเกมรุกของท่าพระครับพยายาม ได้ประตูครับที่จะตีเสมอให้ได้ครับ ถึงกันโมงนะแล้วทางด้านของกันครับโมงที่ออกไปนะเป็นลูกทุ่มครับของท่าพระครับ ไม่ครับพุ่งมาตรงกลางครับเอกไม่ผ่านนะแล้วจะสวนเร็วครับเบนดีดมาแล้วหลุดแล้วแล้วของสีบอกครับแม่ยังโดนซ้อนเนี่ย เจ้าแชมป์เนี่ย ลงมาสกัดได้ครับ โอ้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ ส่ง playmaker ครับตัวเก่งครับลงมาข้างของกรครับ แทนทางด้านของโอครับ พระตัดได้ครับเจ้าออฟครับด้านขวามีเติมครับไหลขึ้นมาที่ไมค์ครับไมค์ตัดเข้าตรงกลางเปิดมาติดครับแล้วเคลียร์มาแล้วลูกนี้แล้ว รับสบายครับผู้รักษาประตูของสีหมอกครับขึ้นมาที่เจ้ากันครับกัน เข้าตรงกลางแล้วดึงหลอกเปิดมายังติดครับเอกของท่าพระครับแต่ลุยเดียวขึ้นมาครับเอก พลิกมาแล้วไม่เปิดอีกทีก็ยังติดครับปั๊มบอลอยู่ครับ ในจังหวะสุดท้ายโดยทางของเอกครับออกไปนะ โอ้โห เป็นให้เป็น บอลของสีหมอกครับ ขึ้นมาที่เจ้าเบนครับตั้งป้อมซัดมาเลยยังติดบอลครับ มีการเปลี่ยนตัวนะของสีหมอกครับ การ rotation นักเตะนะ อ่ะปล่อยบอลตกครับ ก่อนครับ เปิดทะลุขึ้นมาไม่จะเกี่ยวเข้าในครับไม่ยาวเกินไปครับ โอ้โหมีปั๊มบอลมาอยู่ครับเจ้าแชมป์ครับ เข้มครับมาที่ไม่ ตรงกลางครับ แชมป์ หลบมาหนึ่งโดนซ้อนครับ ได้เปรียบได้มาแทงขึ้นมาของสีหมอกครับโอ้ ลูกนี้ เป็นบอลของท่าปลายครับ เปิดก็ลึกไปนะฮะ แถมแทงขึ้นมาซ้ายก็ไม่ถึงออกครับ กองหลังครับสกัดทิ้งออกไปนะ ชิงกันโมงอยู่นะมาตรงกลางครับ เจ้าเบนจะลุยนะฉลับ ออกไปครับยังเป็นลูกทุ่มอยู่นะ ฝ่าวมาครับของท่าพระ ไม่ แล้วตัดได้ครับของสีหมอครับโอ้แล้วหลุดมาแล้วแล้วซ้ายยิงมาลูกนี้มา น้ำหนักเบาไปครับแล้วตรงตัวด้วยครับ วางเร็วเข้ามายังสกัดได้ครับแม่ลูกนี้มาจากด้านหลังครับ เป็นให้เป็นลูกฟาวนะของสีหมอครับกองหลังได้ทิ้งบอลก่อนครับ เพื่อนข้างสนามก็หนาวนะก็ เปลี่ยนกันเล่นนะของสีหมอครับ สกอร์ยังนำอยู่ครับ 3-2 ครับ วางหยอดเข้ามา โหม่งลูกนี้ บอลลอยเข้ามือผู้รักษาประตูครับ เอกครับใช้ความแข็งแกร่งครับลุยมาได้ครับแชมป์ไม่ให้ออกครับแชมป์หลบมาครับเจ้าแชมป์ครับขนาดขึ้นมาแล้ว ออกไปแล้วครับ เหลือ2 นาทีเศษครับในครึ่งหลังครับยังไม่รวมทดเจ็บครับ คู่ต่อไปนี้เป็นถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยครับ Invisible จะเจอกับตัวนี้ของพระเตรียมตัวนะฮะ แล้วก็ลองตามหาลูกนี้มาตรงตัว โอ้โห ยังตีเสมอไม่ได้นะของท่าพระครับ จะเตะลอยโด่งขึ้นมาครับจะให้เจ้ากันครับ นี่กันเดอะสตาร์นะจะแหวกครับ แล้วปั๊มบอลมาลูกนี้ท่าพระครับตัดได้ครับเข้มเปิดสวนมาครับตรงกลางไม่ ดึงหลอกมาครับไหลด้านขวามาที่กรครับ ตัวความหวังของทีมครับ กองหลังครับเอกครับ แชมป์หยอดเข้ามาที่กรครับเก็บบอลลงครับกรมีความแข็งแกร่งครับหลุดขึ้นมาด้านขวาครับพยายามจะยิงนะ ฉลับด้วยครับ ผู้ตัดสินให้ลูกเตะมุมนะของท่าพระครับ แล้วจะเปลี่ยนตัวครับของท่าพระครับ ส่งทางด้านของเจ้าโอครับลงมาแทนทางด้านของเสียไม้นะ กับลูกเตะมุมครับที่จะลุ้นประตูตีเสมอครับของท่าพระครับเล่นสั้น จะแหวกครับปั๊มบอลกันลูกนี้มาแล้วผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์ครับ ผู้เล่นของสีหมอกครับถึงบอลก่อนครับโอ้นี่ต้องฟาวล์ได้ขอโทษได้ครับขอโทษกันครับ โอ้นี่มีการบาดเจ็บครับ กลางสนามครับเอาน้ำนี่ปฐมพยาบาลเพื่อนได้ครับ เป็นน้ำดื่มกระทิงแดงนะฮะ เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้ว เปิดโด่งแล้ว เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของท่าพระครับ ทดเวลาบาดเจ็บนิด1 นาทีนะฮะทดเจ็บ1 นาทีครับ 3-2ครับสีหมอกนำท่าพระครับ ออฟครับจะดึงหลอกครับออฟจะตะลุยครับโดนปั๊มที่บอลครับแต่ยังได้ทุ่มอยู่นะของท่าพระครับทุ่มมาตรงกลางครับอยู่ที่ก่อน บีทะลุช่องมาไม่ผ่านครับ จะสวนยังไม่ได้ครับ ครับท่าพระตัดได้ครับเดี๋ยวสวนแล้วดีด้านขวาครับเข้มเปิดเข้ามาแล้วก็เกี่ยวด้านหลังนิดนึงครับเข้มปั๊มมากันอยู่แหยังได้ครับแล้วสีบอกครับตัดขึ้นมาครับทางซ้าย ขนานเส้นขึ้นมา วางลูกนี้ลึกเกินไปครับ โอ้นี่ บุญต้องทุ่มเองครับ เจ้าโอเปิดมาที่เจ้าแชมป์ครับปล่อยให้เอกครับเอกในช่วงท้ายครับ เอกคืนมาครับแชมป์ นี่ส่งธรรมดาไม่ได้ครับนักเตะอินดี้ครับ โอ้แล้วโดนแย่ครับ แล้วสีบอกจะสวนเปิดลูกที่ลึกไปครับ โอ้โห ท่าพระ ตู่สุดใจครับ เข้ม มาแชมป์ โอ้แล้วได้แฮนด์บอลด้วยครับ มาลุ้นจากลูกฟรีคิกครับ โอ้โหครับ ต้องรอฟังเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินนะฮะ ฟรีคิกครับอยู่ที่ก่อนเป็นทางของเจ้ากรครับ กำแพง3คนครับของสีหมอกครับก่อนวิ่งมายิงมาติดกำแพงครับ แล้วก็เป็น action สุดท้ายครับหมดเวลาการแข่งขันครับเชิญนักเตะทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนครับ เชิญที่กลางสนามก่อนนะ สู้กันในเกมครับจบเกมก็เป็น เพื่อนกันเหมือนเดิมครับแล้ววันนี้เป็นสีหมอกครับเก็บ3แต้มได้ครับ ท่าพระ FC นี้ไล่ขึ้นมาไม่ทันนะฮะวันนี้ครับสีหมอกมาดีจริงๆครับ ยิงนำ 3-0 ครับ ท่าพระไล่ขึ้นมาได้2ลูกเท่านั้นครับจบเกมครับ3-2ครับต้องขอบคุณนะทั้งสองทีมครับ จบเกมก็จะไม้จับมือครับ คู่ต่อไปนะฮะ